ขอกราบเรียนเชิญครับ
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายตรีสตสังวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางจาก พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียน ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ซึ่งเป็นวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ นับแต่เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย พร้อมทั้งเฉลิมพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี อย่างสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงอุทิศเวลา กำลังพระวรกายกำลังพระปัญญาและกำลังพระราชวรทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์ ดังพระปฐมบรมราชโองการความว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป และเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติตลอดมายังความผาสุกมาสู่พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ทรงสิริราชสมบัติด้วยทศพิธราชธรรมเปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถส่งผลให้ ชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง และพระสงฆ์นิกรมีความผาสุกร่มเย็น ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง ในสุภวาระอันเป็นมงคลมิ่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราชและสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ โปรดอภิบาลบันดาลดลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคาพยาภัย และอุปัทวันตราย ใดๆทรงพระเกษมสำราญพระชนพรรษายิ่งยืนนานพระบารมีแผ่ไพศาลทรงสถิตเป็นร่มโพร่ม โพทอง ของปวงชนชาวไทยตราบกาลนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย พระไทยพระภูวนัยถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย พระไทยพระภูวนัยถวา ใจ